พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Aria Puzzle Party ตามชื่อเกมนะครับว่าเป็นเกมแนว puzzle เรียงเพชรนะครับจากอนิเมะคุณอาเรียโต๊ะข้างๆ ผู้รัสเซียหวานใส่ซะหัวใจจะวาย ก่อนที่ท่านผู้ชมจะเข้าไปเล่นนะครับ มันจะมีหน้าต่างแบบนี้นะ ให้เรากดตรงกลางเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็สไลด์ลงมาด้านล่างสุดเลย แล้วก็กดปุ่มสีฟ้าทิ้งไปได้นะครับ มันถึงจะให้เราเล่นนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำแบบเมื่อกี้ มันก็จะกดปุ่มสีชมพูไม่ได้ แล้วเราก็จะเข้าไปเล่นไม่ได้ ส่วนอันเนี้ยเขาจะให้เราตั้งชื่อ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการเล่นสักด่านกันละกันนะครับผมจริงๆก็เหมือนแนว puzzle ทั่วไปนั่นแหละครับ แต่เราต้องดูภารกิจด้วยนะ ภารกิจเขาจะมีบอกอยู่เห็นไหมครับว่าจะต้องทำลายสีไหนนะครับ อันนี้คือสีเขียวเนาะเดี๋ยวลองดูก่อนเอ้ยเดี๋ยวนะ พอดีด่านเนี้ยเขาให้ skill มาด้วยเลยครับ เลื่อนใช้ skill เลยกันละกัน ดูซิน้องเขาทำอะไร อ๋อเขาเปลี่ยนอันอื่นให้กลายเป็นสีเขียว อ้าว ยังไม่ทันเล่นเลย ผ่านซะแล้ว อะไรจะง่ายขนาดนี้ เดี๋ยวคราวนี้ลองดูด่านนี้กันบ้างดีกว่าครับ มีบอสเป็นอาเรียนะครับ แล้วผมจัดทีมมา 5 คนเลย ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ คือตัวละครของฝ่ายผมเนี่ยจะมีสีเขียวค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเน้นทำลายสีเขียวไว้ก่อนกันละกันครับ มา2 combo ครับ ได้สีม่วงด้วย โอ้โห เลือดของอาเรียแทบไม่ลดเลยครับ จะไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวผมต้องดูด้วยว่ามันมีอันไหนที่สามารถทำลายได้เยอะๆ แต่พูดถึงมันลายตาเหมือนกันนะเนี่ย คือตัวที่มีให้ทำลายเยอะนี่ไงเจอแล้วสีแดง โอเค เสร็จแล้วก็เดี๋ยวนี่เลยเลื่อนไม่ได้ไอ้นี่ต้องเลื่อนไปที่อื่น นี่ไงมาละเป็นไงอันนี้สร้างความเสียหายได้เยอะอยู่ ต้องพยายามเรียง 5 ให้ได้ ถ้าเกิดเรียง 5 ได้จะดีมาก ส่วนเรียง 4 ก็ได้เหมือนกันเนาะ มันจะทำลายทั้งแถวใช่ปะมี2อันแล้วที่ทำลายทั้งแถวเนี่ยมี2อันแล้ว เดี๋ยวคราวนี้เน้นทำลายด้านล่างไว้ก่อนแล้วกันอ่ะโอเคได้2 combo แล้วก็สีแดงอะสีฟ้า สีเขียว สีม่วง โอเค3 combo ครับผม ยังไม่มีใคร skill เต็มสักคนเลย ถ้า skill เต็มแล้วก็ใช้ได้เนาะแต่นี้ยังไม่มีไม่เป็นไร ยังมีเวลาอีกหลาย turn ครับ คือเราดู turn ได้ที่ด้านซ้ายบนนะ18 turn คือเรายังขยับได้อีก18รอบสีเขียวทรงกำลังมาแล้วตอนนี้โอ้โหดูอาหารเพียบเลยทำลายหน่อยดีกว่าเป็นไง เอาตัวแนวตั้งกับแนวนอนมาใช้คู่กันครับ combo กันเลยเรียบร้อย นอกจากลุย dungeon ตามเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยมันจะมีอีกอันนึงข้างๆกันครับที่เป็นรูปลูกโป่ง2อันครับ อันนี้คือจะเป็นอีเวนท์ที่มันมาตามช่วงเวลาอันไหนไหวก็ไปก่อนเลยนะครับแต่แนะนำว่าด้านล่าง4อันเนี้ยมันเป็น item สำหรับการฟาร์มหาของไปอัปเกรดตัวละครไม่ว่าจะเป็นเงิน item อัปเกรดเลเวลอะไรเงี้ยอัปเกรด skill เพิ่มความสามารถให้การ์ดก็คืออยู่ด้านล่างหมดเลยอันนี้แนะนำให้มาฟาร์มเพราะว่าวันหนึ่งอ่ะมันจะฟาร์มได้ทั้งหมด3รอบด้วยกัน สำหรับกาชาปองรอบแรกเขาจะให้เราเปิดฟรี10ใบนะครับซึ่งอันนี้บอกเลยว่าถ้าเกิดใครดวงดีเนี่ยจะเจอประตูสีรุ้งประตูเนี้ยนะถ้าโชคดีอาจจะเป็นสีรุ้งนะครับถ้าเกิดอย่างนี้ก็คือไม่ดีเท่าไหร่เป็นสีทองครับผมจะบอกว่ามันมีโอกาสเจอสีรุ้งตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูการ์ดกันละกันอันนี้เป็นเหตุการณ์จากในอนิเมะเนาะส่วนอันนี้ก็จะเป็นการ์ดตัวละครนะครับ มีพระเอกด้วยแฮะ นึกว่าจะมีแต่สาวๆครับผมอันนี้เป็นการ์ดเหตุการณ์ในอนิเมะเนาะ หนึ่งตัวละครก็จะมีหลายชุดนะครับก็แล้วแต่ความ rare กันไป อันนี้ที่มันเถียงกันใช่ไหมสองชมรมผมจำได้แอบดูแวบๆอ้าวเพื่อนพระเอก2ดาวเว้ยสีทอง อันนี้ก็จำได้ว่าเป็นคนที่ popular มากจำชื่อเขาไม่ได้อีกคนนี้ก็สีทองเหมือนกันก็ตามสภาพอยู่ที่ประตูและผมจะบอกว่าอาจจะเจอประตูสีฟ้ามีแต่สีฟ้า1ดาวอย่างเดียวก็ได้นะครับแล้วมันไม่มี reroll มีอะไรทั้งสิ้นครับก็ถือว่าค่อนข้างโหดร้ายเลย พอเราเปิดกระชับปองรอบแรกเสร็จให้ดูด้านซ้ายมันจะมีสมุดกับของขวัญใช่ไหมครับก็ไปรับรางวัลให้เรียบร้อยนะครับสมุดก็คือเป็น quest ประจำวันนั่นแหละกดปุ่มสีชมพูด้านล่างเพื่อรับได้เลยส่วนกล่องของขวัญก็เหมือนกันครับกดปุ่มสีชมพูด้านล่างเพื่อรับทั้งหมดได้เลยก็จะได้เพชรมาอีกจำนวนหนึ่งแล้วก็ได้ตัวละครนางเอกระดับ2ดาวด้วย โอเคทีนี้เราก็กลับมาเปิดกระชับปองกันต่อนะครับก็จะมี3ตู้นะครับตู้แรกจะเป็นตู้คู่แข่งใช่ป่ะแล้วตู้ที่2เป็นตู้นางเอกนะครับแล้วตู้ที่3คือเป็นตู้ที่ไม่ได้มี pick up ใครเป็นพิเศษงั้นเดี๋ยวมาเปิดตู้นางเอกดีกว่านะครับเราสามารถเปิดได้อีกแค่รอบเดียวเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราเพิ่งจบช่วงการสอน โอ้โหเจอประตูสีทองอยากจะร้องไห้จริงๆ <laughs> ไม่มีสีรุ้งเลยไม่เป็นไรลองดูครับมีใครบ้าง1ดาวครับผมอันนี้ท่านประธานนี่หว่า1ดาวเหมือนกัน โอ้อันนี้2ดาว นี่ก็1ดาว อันนี้1ดาวพระเอกเหมือนกันถึงแม้จะ1ดาวเหมือนกันแต่คนละชุดนะเมื่อกี้ชุดนักเรียนใช่อันนี้ชุดลำลอง ชุดนักเรียนของน้องพระเอก นี่น้องนินจานี่นะ โอเคก็ตามสภาพครับของดีไม่ค่อยมีเลย ได้ตัวละครมาแล้วก็ไปจัดการตัวละครกันครับที่เมนูแรกเลยด้านซ้ายล่างนะครับอันแรกสุดนี้จะเป็นการจัดทีม เกมนี้ไม่ต้องคิดมากครับกดปุ่มโอมากาเสะด้านขวาล่างได้เลยครับเกมก็จะจัดที่ดีที่สุดให้เลยนะครับซึ่งมันมีการจัด2อย่างนะอันแรกที่เป็นกลมๆคือตัวละครนะครับแล้วก็ที่เป็นสี่เหลี่ยมก็คือการเหตุการณ์ต่างๆที่เอาไว้เพิ่ม status นั่นเอง ส่วนต่อมา character หรือว่าปุ่มสีชมพูนะครับอันนี้ก็เอาไว้ใช้ในการอัปเกรดนะถ้าเป็นการอัปเกรดเลเวลจะอยู่เมนูที่2นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรพิสดารครับก็เลือกตัวละครก่อนเนาะแล้วกดปุ่มด้านล่าง แล้วเราก็เลือก item ที่เรามีแต่พอดีผมไม่มี item เลยอันนี้ก็ข้ามไปก่อนกันแล้วกันนะครับ ส่วนเมนูต่อมาอันที่ 3 อันนี้จะเป็นการปลด limiter ครับ จะทำให้ max level ของตัวละครสูงขึ้นนะครับ แต่ไม่มั่นใจนะว่ามันเพิ่มดาวหรือเปล่าครับ คืออย่างนางเอก 2 ดาวเนี่ย max level เขาอยู่ที่ 65 แต่ถ้าเกิดเราตีบวกโดยใช้ไอเทมนะครับ มันก็จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆ ตามที่เราตีบวกนั่นเองครับ ส่วนเมนูต่อมาอันที่ 4 อันนี้เป็นการอัปเกรดเลเวล skill นั่นเองครับผม อันนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ ถ้าเกิดมีของแล้วอยากอัปเกรดแค่นั้นเลยจบง่ายๆ หลักๆของเกมนี้ก็จะมีราวๆนี้เนี่ยแหละครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดู setting กันบ้างดีกว่าครับ อยู่ด้านขวาบนนะครับที่เป็นขีด 3 ขีด ก็ให้เข้าเมนูที่ 2 ที่อยู่ฝั่งซ้ายครับ อันนี้จะเป็นการตั้งค่า ซึ่งเกมนี้มันไม่ได้มีการตั้งค่ากราฟิก มันจะมีแค่ตั้งค่าเสียงสั่นอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นจริงๆไม่ต้องเข้ามาตั้งก็ได้นะเนี่ย ส่วนการเซฟ ID เพื่อไปเล่นเครื่องอื่นนะท่านผู้ชมต้องกลับไปที่หน้าจอหลักก่อนนะครับ หรือจะกดที่ปุ่มสุดท้ายก็ได้ที่เป็นสีชมพูนะ พอเขาดีดมาที่หน้าจอหลักแล้วครับ อย่าเพิ่งกดตรงกลางนะ ให้ดูด้านขวาบนอ่ะมันจะมีเมนูซ่อนอยู่เห็นไหมครับ นั่นแหละเราแตะมันขึ้นมาคราวนี้จะมีอีก 5 เมนู ถ้าเกิดต้องการเซฟ ID กดเมนูที่ 2 ด้านขวาตรงนี้ แล้วก็กดโอเค แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยที่เป็นสีชมพูยาวๆด้านบนนะครับ แล้วก็ติ๊กถูก แล้วก็กดตัวนี้อีกครั้งหนึ่ง เขาก็จะทำการสร้างมาให้ทั้ง ID Password เลยเห็นไหมครับเนี่ย QHY นี่คือ ID ของผม ส่วน Password ก็คือด้านล่างเลย โอ้โห โคตรยาว ถ้าไม่อยากจดนะครับ ให้กดปุ่ม มันจะมีปุ่ม Copy เห็นป่ะ เรากดเสร็จปั๊บ มันจะเซฟไว้ใน clipboard ของเรา แล้วก็ไป paste ที่ไหนก็ได้แล้วแต่ จะใส่ในโน้ต จะใส่ไหนไหนก็ได้แล้วแต่ เราก็ทำอีกรอบหนึ่งก็คือตรง password ด้วย และรหัสเนี่ยมันมีหมดอายุด้วยนะ ไม่ใช่ว่ากดปุ๊บแล้วทิ้งไว้ได้เลยไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดจะย้ายเครื่องก็ค่อยมาทำก็แล้วกันทีเดียว โอเค สมมติว่าเราย้ายมาอีกเครื่องหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ เข้าที่เดิมเลยก็คือด้านขวาบนและเมนูที่ 2 กดโอเค คราวนี้เราใส่ ID กับ password ที่เราก๊อปมาเมื่อกี้นั่นแหละ ใส่ไปเลยทั้ง 2 บรรทัด เสร็จแล้วกดปุ่มด้านล่าง ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ID ล่าสุดของท่านผู้ชมก็จะถูกโอนมาที่เครื่องนี้แค่นี้แหละครับ ส่วนคนที่ต้องการลบ ID นะครับ จะใช้เมนูที่ 3 แทนตรงนี้นะ ตรงนี้อันนี้คือลบ ID นะครับ กดติ๊กถูกแล้วก็กดในนี้ได้เลย แค่นี้แหละเขาก็จะลบ ID ให้เราแบบทันทีทันใดเลยครับ